รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยบรรยากาศสดชื่นสดใส เติมความสุขของวันด้วยธรรมชาติอันเขียวชอุ่ม รายการ Miss Andrea's Diary กลับมาพบกับคุณผู้ชมพร้อมอาหารไอเดียอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้คุณคริสตี้แขกรับเชิญพิเศษของ Miss Andrea นอกจากจะมาให้ข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับน้ำแร่แล้ว ยังมาช่วยตอบคำถามที่คุณผู้ชมฝากไว้ในแฟนเพจ Miss Andrea's Diary อีกด้วยนะคะ เรื่องราวดีๆ และน่าสนใจขนาดนี้ห้ามพลาดตามไปพูดคุยกับกูรูทั้งสองท่านพร้อมๆกันเลยค่ะ
อุ้ยตายแล้วน้องเอาดื่มอะไรดีลูกมาถึงเหนื่อยๆ
เหมือนพี่แอนเดียกิซี่มาแค่นี้จัดสรูเชียว
รู้อะไร
<laughs>
ไม่ได้จัดเจิดอะไรมัน
สวยมากเลย
มันสวยปกติ <laughs> สวยปกติคนอย่างเราหนูดื่มอะไรลูกพี่ได้มีชานะ
ค่ะ อืมขอนขอเป็นน้ำแร่หรือน้ำเปล่าก่อนดีกว่าโอเคได้ได้ค่ะโอ้ค่ะ
ลูกลูกจ๋าลูกย้ายไอ้นั่นไปไปเอ อย้ายไปนิดนึงโอเคนี่มีชาหนู
โอ้ก็จะนิดนึงไหมคะ
ก็ชาตัวที่หนูซื้อมาให้พี่เดียวตัวนั้นก็เลยมารับเจ้าของซะเลยลูกโอเคแล้วก็
อืม อืมค่ะ
หนูจะเอาอะไรน้ำผลไม้หรือน้ำอะไรลูก
เดี๋ยวขอเป็นตัว
อ่ะโอเคน้ำนะ
น้ำแร่ก่อนละกันนะคะ
โอเคอ่ะหนูเปิดลินเองเลย ถามหน่อยคุณผู้ชมขา มาแล้วค่ะเพื่อนสนิทสมัยเรียนชั้นประถม น้องคริสตี้เนี่ยบอกก่อนว่านางก็โอ้ยอยู่บริษัทใหญ่โตมโหฬารอันนี้ยังไม่หลงกรุงยังหลงกรุงอยู่ค่ะแอนเดียเนี่ยเบื่อกรุงและด้วยความที่ตามอายุที่อ่อนกว่าเราก็เลยจึงต้อง retire ก่อนมาอยู่บ้านนอกบ้านนา คุณผู้ชมรู้ไหมว่าคุณน้องคริสตี้เนี่ย อีกอันหนึ่งที่เขาซ่อนเอาไว้ในหน้าสวยๆสมองก้อนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> นางจบ food sci มา ประจวบเหมาะมากเลยวันนี้มาขอคุยเรื่องงานนิดนึงเพราะมาชนกับที่เราอยู่ในรายการพอดีอยากจะให้น้องคริสตี้บอกนิดทำไมไอ้น้ำแร่นี่กินกันจังไม่เข้าใจทำไมร่างกายมันต้องการขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้ค่ะ อ่ะ ใช่ร่างกายของเราต้องการต้องการเกลือแร่ทุกวัน
อืม
พี่เอนเดียรู้ไหมว่าคนเราอ่ะทุกวันอ่ะเกลือแร่สูญเสียนะคะสูญเสียออกไปใช่สูญเสียเกลือแร่ออกไปจากเหงื่อจากแบบการขับถ่ายปัสสาวะอะไรอย่างนี้มันก็ออกไปพี่เอนเดียสังเกตไหมคะเวลาที่แบบเข้าไปตามโรงพยาบาลเงี้ยค่ะ
เกลือแร่สูญเสีย อืม อืม
เออถ้าแบบไม่สบายก็ต้องได้รับเกลือแร่เหมือนกัน
อ๋อนี่ใกล้เคียงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะคือพอเหมือนกับว่าถ้าร่างกายขาดเกลือแร่เนี่ยมันก็จะทำให้รู้สึกอ่อนเพลีย เมื่อกี้บอกขับรถมาเหนื่อยๆก็อาจเติมเกลือแร่เข้าร่างกายซะหน่อย
จริงนะไม่ได้ขายของ
จริงไม่ได้ขายอันนี้พูดจริงค่ะ
ไม่คือจริงๆคุณผู้ชมค่ะไอเดียเนี่ยบอกตรงว่าเราติดมากคือต้องการความบริสุทธิ์สะอาดใสไม่มีที่ติเราก็นึกถึงน้ำแร่อยู่แล้วแต่นั้นเป็นความเข้าใจแบบมิสแอนเดียนี่แหละ คือรู้มั่งไม่รู้มั่งรู้จริงไม่รู้จริงมั่งเรารู้สึกว่าแม้กระทั่งทำไมรู้ไหมคะ เวลาบ้านต่างจังหวัดเนี่ยตะกันเยอะมาก เออค่ะอันนี้เป็นน้ำผึ้งนะเนี่ยแล้วก็ประเด็นอย่างนี้ เรานะถึงขนาดเอาต่างจังหวัดนี่นะเราก็เอาน้ำแร่ล้างล้างหน้าคุณผู้ชมอย่าว่าเวอร์เลยนะ เอาน้ำแร่ล้างหน้าเพราะเรามีความรู้สึกว่า
ขอบคุณค่ะ
อยากได้น้ำสะอาดใสบริสุทธิ์ก็จะต้องนึกถึงเขาอะตัวน้ำแร่เนี่ยทีนี้
เฮ้ยแต่มันช่วยได้นะ
จริงใช่ไหม
ใช่เพราะบางทีเคยแบบไปต่างจังหวัดไปเมื่อก่อนเด็กๆไปเข้าค่ายอย่างเงี้ยหูสิวขึ้นเราต้องไปหาน้ำแบบน้ำน้ำขวดอะไรเงี้ยไหม
ไม่ได้เป็นที่เรารู้สึกกันเองใช่ไหม
ไม่ค่ะและอันนี้เรื่องจริงใช่ช่วยได้ค่ะ
ช่วยได้อันนี้ช่วยได้จริงๆอันนี้ช่วยเพราะว่าผิวหน้ากับผิวตัวมันก็ต่างกันจริงๆ
ใช่
ถ้าเราได้น้ำที่สะอาดบริสุทธิ์แล้วเรานึกถึงเขาอะไรเงี้ยได้ไหมนั่นคือเรื่องหนึ่ง แต่อันนี้เด็ดมากเพราะว่านานๆน้องมาทีขอเข้าเรื่องก่อนเลยความจริงเนี่ยเดี๋ยวจริงๆเขาจะต้องอยู่ช่วยทำกับข้าวแต่เขาบอกว่า เดี๋ยวเขาจะไปนอนเล่นอะไรเขาก็ไม่รู้นัดพงนัดเพื่อเออเนี่ยเห็นไหมว่านั่นหนุ่มละเซ
มีนัดมีนัด
อะไรอย่างเงี้ย ก็มีอยู่เทปหนึ่งที่เดี๋ยวก็เอากับเอาไปทำกับข้าวเขาถามว่าใช้น้ำแร่ทำกับข้าวแล้วแร่ธาตุมาอะไรสักอย่างพี่เดี๋ยวจำข้อข้อความถามของเขามาไม่ค่อยเคลียร์เราก็เลยติ้งขึ้นมาว่า เอ๊ะมันมันทำไมเหรออ่ะ
<laughs> มาถามว่าใช้
หนูหนูอธิบายเออใช่ทำไมเหรอ
ใช้ทำกับข้าวได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะอ๋อ
ดือเปล่าก็คงประมาณนั้นแต่พี่เอนเดียเนี่ยไม่ exact ไม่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 เป๊ะไม่เป๊ะคำถามนั้น
ค่ะ ถามว่าจริงๆใช้ทำกับข้าวได้ไหมใช้ทำได้ค่ะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรแต่ว่าคือคนถ้าอย่างเมืองนอกอะค่ะเขาก็ใช้น้ำแร่เนี่ยแหละทำกับข้าวเพียงแต่ว่าถ้าคนไทยเนี่ยอาจจะแบบ
เหรอ
concern นิดนึงว่าเพราะว่าพวกน้ำแร่เนี่ยมันมีแร่ธาตุพอมันเจอความร้อนแร่แคลเซียมเงี้ยมันตกตะกอนไม่ใช่มันไม่หายค่ะมันไม่หาย
หายไป อ๋อเหรอเอ้ยเห็นไหม นี่หายไปคนนี้บอกตกตะกอน <laughs> เชื่อดิฉันไม่ได้คุณผู้ชมค่ะหายไปนี่รีบบอกเลยตกตะกอนเอาเล่าต่อเลยชอบฟัง
มันตกตะกอนค่ะมันก็จะเป็นคราบขาวๆอะไรเงี้ยติดอยู่ตามภาชนะอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็แบบมันก็แบบไม่สวยขัดออกยากคนก็เลยอาจจะแบบว่าเอ้ยแล้วมันเป็นอันตรายหรือเปล่ากลัวว่าเฮ้ยอย่างนี้ทำเข้าไปในร่างกายเราแล้วอะ
อืม ตะกงตะกันฉันจะเป็นตะคิวตะนิ้วตะนิ้วตะโนอะไรนิ้วโน
ใช่อ่าเป็นนิ่วหรือเปล่าซึ่งจริงๆมันไม่เหมือนกันสภาวะในร่างกายเราอุณหภูมิถึงร้อยองศาไหมคะ
ไม่ถึง
สามสิบเจ็ดองศาถูกไหมสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียส
คุณผู้ชมถึงร้อยองศานะคะอีนี่ไม่กล้าพูดกลัวพูดผิดนะกำลังจะบอกว่า ไม่ถึงคือกลัวพูดผิดไงเพราะเวลาคนมีความรู้มาดิฉันจะง่อยทันที
อีกอันนึงจริงๆก็คือถ้าเกิดแช่เย็นจัดๆบางคนแช่เย็นจัดๆมันจะเห็นเป็นตะกอนเหมือนกัน
เอ้ยเราโชคดีเราเป็นคนที่ไม่กินน้ำเย็นไม่ใส่น้ำแข็งเลย
บางคนเขาชอบเอาแบบทั้งขวดเงี้ยค่ะไปแช่ตู้เย็นอะไรเงี้ยเพราะว่าอยากให้กินเย็นจัดๆแต่ถ้าเย็นจัดๆพอมันจะช่วงที่มันจะใกล้ๆที่มันจะกลายเป็นน้ำแข็งอะค่ะพอน้ำมันเริ่มเกาะตัวกันอะแร่ธาตุอะมันเหมือนมันถูกบีบอัดหรืออะไรเงี้ยด้วยสภาวะ
อืม เกิดตะกอน
มัน ใช่มันก็จับตัวกันจะเป็นแร่ธาตุตะกอนของแคลเซียมจะเป็นเม็ดเล็กๆสีขาวๆผงเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะจะเป็นผงๆซึ่งน้ำแร่ทุกยี่ห้อเป็นหมด
จริงเหรอ
ถ้าไม่เป็นเนี่ยมันไม่ใช่น้ำแร่ค่ะ คือไม่มีแร่ธาตุ
ไม่มีแร่ธาตุอันนี้
ใช่
มั่นใจเลยถึงว่าจะเป็นจะไม่ว่าจะเป็น
น้ำแร่ยี่ห้อไหนเหมือนกันหมดค่ะ
จะ
ก็คืออันนี้เป็นธรรมชาติของน้ำแร่เขาเอง
อืม เออโอเคก็น่าจะไม่รู้แหละใครไม่ได้ความรู้แต่ฉันฉลาดขึ้นมาอีกสองสองเซนนี่จัดโต๊ะเช้ากลางวันเย็นให้คุณแม่บ้างหรือเปล่า
โอ้ยยังเลยเนี่ยจะมาถามพี่แอนเดรียอีกลืมไปแล
ไม่จะมาถามทำไมจะไปถามทำไมอีก
้ว อยากได้หลายๆแบบมันสวยสวย
สร้างเก่งในยาแก้ตัวทำให้คุณแม่บ้างเราไม่ทำเราก็ทำให้คุณแม่เช้าเช้าเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยคุณผู้ชมค่ะนี่กำลังจะแบบฝึกฝนวิทยายุทธน้องคริสตี้ว่าเช้าเช้าเนี่ยบางทีเนี่ยมันเป็นบางทีน้องจัดเอาไว้แล้วบางทีเราตื่นมาเราอาจจะไม่รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่จะกินอะไรเรื่องของเขาแต่มาเซตไอ้อย่างนี้ไว้ให้เขาก่อนลูกเขาตื่นมาคริสตี้เออถูกต้องใช่ไหมใช่ไหมคะ
สดชื่นประทับใจ <laughs> สวยงามสดชื่น
อ่าแล้วที่บ้านเริ่มปลูกดอกไม้ดอกไร่บ้างหรือยังเริ่มแล้วนะเนี่ยก็จะได้ดอกไม้หน้าตาอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยอันนี้อีกอันนึงที่เป็นดอกไม้บ้านๆของเราคุณผู้ชมคะก็มีอีกเหมือนกันทำไมชอบให้คริสตี้ปลูกดอกไม้อะไรที่มันแบบบ้านๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำไมรู้ไหมคะพวกสาวกรุงเนี่ยนะดอกไม้พวกนี้นะพอเวลามาอยู่ใกล้ๆสาวกรุงอย่างนี้นะมันจะทำให้หนูดูหวานมากขึ้นเพราะมันเป็นดอกที่ไม่ค่อยชินตา
เริ่มแล้วค่ะ อืม อืมใช่ใช่
เข้าใจไหมคะ พี่บอกว่าให้ปลูกดอกไม้บ้านๆติดบ้านไว้เนี่ยดอกเดียวสองดอกบนโต๊ะเนี่ยนะเอาอยู่คุณผู้ชมขาอย่าลืมนะคะสอนไปพร้อมกับน้องคริสตี้เลยน้องคริสตี้มาเนี่ยเดียสอนเนี่ยเราต่างคนต่างสอนแล้วเรื่องที่เดียรู้งูปลาปลาเนี่ยน้องคริสตี้ก็บอกแล้วคุณผู้ชมคะอย่าถือว่ามันเป็นเรื่องเรามานั่งพูดในสิ่งที่แบบซีเรียสอะไรกันแต่เช้าเพราะติดใจมาหลายเทปเหมือนกันค่ะแล้วคุณผู้ชมก็เข้าไปในแฟนเพจของเรานะคะใน Facebook แฟนเพจของเราว่า จะสังเกตว่าคุณเดียจะติดกับน้ำพิเศษพวกนี้มากเลยอยากได้ข้อมูลบ้างเธอก็คงอยากจะจะมีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายๆเราแล้วแหละนึกออกตอนนี้ก็คุณผู้ชมก็มีได้แล้วนะคะพอนึกถึงเรื่องสะอาดปั๊บต้องนึกถึงน้ำแร่น้ำอื่นมันก็สะอาดแต่ด้วยความที่เราไว้ใจอะค่ะแล้วก็วันนี้ได้ข้อมูลที่เป็นเรื่องราวที่ชัดเจนจาก กูรูคนใหม่เพราะฉะนั้นน้องครับน้องมาครั้งนี้ครั้งเดียวคงไม่ได้แล้วน้องคริสตี้จะมาบ่อยๆสัญญากับคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้
<laughs>
จะมาบ่อย
ได้ยังไงก็มาเยี่ยมพี่แอนเดรียบ่อยๆอยู่แล้ว
นะแต่ว่าบางทีมาแล้วไม่ค่อยตรงรายการวันนี้ก็เลยล็อกตัวเขาไว้เลยว่ามามานั่งพูดเรื่องนี้แล้วถึงจะสอนเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ไปนะคะเดี๋ยวจะต้องบอกรายละเอียดน้องคริสตี้เขาอีกว่าพี่เดี๋ยวเริ่มต้นจบท้ายยังไงแล้วคุณผู้ชมนะคะแอบดูในภาพที่เราแบบว่ากระจุงกระจิงกันเพราะเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องหนุ่มๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> อุ้ยตายนี่ตายลืมลืมลืมพูดไปเดี๋ยวก่อนอะไรเดี๋ยวก่อนอะไรมาฝากนี่อะไรคือเห็นแล้วเป็นการ์ตูนนะแน่นอนแต่ทำไมต้องเป็นการ์ตูนแบบนี้ด้วยเอาฟังพวกเราเร็ว เล่าสิทำไมต้องเป็นการ์ตูนหน้าตาแบบนี้
มันเป็นหนังสือการ์ตูนโบราณอันเนี้ยพี่แอนเดรียน่าจะชอบอืม
เออ ใช่เห็นไหมคะเขาเริ่มคล้อยตามและไอเดทราบแล้วล่ะค่ะว่ามันเป็นหนังสือการ์ตูนโบราณมองมาก็ดูแล้วด้วยความที่
สวยดูปกดูสันสวยสวยงาม
ใช่นะดูเท่จังเลยแล้วเพลินไอเดียเนี่ยสะสมพวกหนังสือการ์ตูนโบราณไว้แล้วก็น้องคริสตี้ก็ทราบแล้วทุกครั้งมาเขาจะมีติดไม้ติดมือแบบนี้เนี่ยค่ะน้องรักของเดียอีกคนหนึ่งแล้วก็ในครั้งหน้าๆเดี๋ยว ไม่อยากให้ไปทำกับข้าวก่อนได้มาล้างจงล้างจานให้เสร็จก่อนแล้วก็ไปได้ไหมไม่ไม่รู้เลยเดี๋ยวอยู่ในห้องครัวก่อนแล้วค่อยไปนะโอเคนะโอเคมามา
อุ๊ยตายละ
เราจิบชากันนิดๆหน่อยๆก่อนนี่ก็เล่นแต่เช้าความจริงพี่เนี่ยโกโก้ไปเรียบร้อยแล้วรู้มั้ย
ได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับน้ำแร่และประโยชน์ของน้ำแร่อีกมากมายจากการมาเยี่ยมเยียนของคุณคริสตี้ครั้งนี้แต่ต้องขอบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยนะคะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำแร่ยังมีอีกมากมายถ้ามีโอกาสอีกเมื่อไหร่มิสแอนเดรียจะเชิญคุณคริสตี้มาให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมเพิ่มเติมอีกแน่นอนค่ะ ส่วนในช่วงหน้าแขกรับเชิญอีกคนที่มิสแอนเดรียนัดเอาไว้เขาจะมาทำอะไรและมีอะไรพิเศษมาฝากคุณผู้ชมบ้างอย่าลืมติดตามในช่วงหน้าค่ะ
เนี่ยนะ ในที่สุดเราก็ได้ของมา
พี่วันนี้ตื่นตื่นแต่เช้าไปช็อปของมา
เออคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะนี่ค่ะแขกรับเชิญหน้าเดิมๆซ้ำๆเปลี่ยนไม่มีอะไรเปลี่ยนตัวหรอกเพราะมีต่างจ้างเราหน้าเดิมๆคุณผู้ชมค่ะคุณเหน่งค่ะ
อ๋อ ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีเรียบร้อยเลยเราไปตลาดกันมาแล้วก็เดี๋ยววันนี้วันนี้นะให้เขาเลือกเมนูนะดิฉันเป็นคนตั้งชื่อเมนูเดี๋ยวคุณผู้ชมจะต้องชอบชื่อเมนูอะไร
ค่ะ ค่ะ ซื้อมาเต็มเลยค่ะกำลังสงสั่ยว่าพี่พูดอย่างเดียวพี่ไม่ช่วยหนึ่งถือเลยเหรอคะ
ใช ก็เป็นแบบว่าเราไม่มีหนุ่มเนาะ
ไปไหมคะพี่ไปเริ่มทำครัวหนึ่งหนึ่งผักค่ะพี่
เราไม่มีหนุ่มเนาะเราก็ต้องอันนี้สิคุณผู้ชมมาเลยเดี๋ยวจะพาทำกับข้าวแล้วคุณผู้ชมคะไหนดูซิมาขยายความกันหน่อยซิ
อ่า
อ่าโอเคได้อะไรมาบ้างข้าวอีตัวนี้มันได้มันยังไงนะน้อง
ขอข้าววันนี้ก็เมื่อเช้าไปตลาดกันก็เดินดูก็ปรากฏว่าเห็นว่าเอ๊ะมีเขามีให้ชิมข้าวอยู่แล้วก็เลยลองชิมข้าวดูอะนะคะทีนี้พอเห็นแล้วเนี่ยเพราะว่าเออแพ็กเกจที่แรกอาจจะดูไม่ได้สะดุดตาแต่พอลองชิมดูแล้วรู้สึกว่าข้าวมันจะนุ่มมากก็เลยลองคุยกับทางเจ้าของที่เขามา ก็เลยทราบทราบเรื่องว่าเออจริงๆเป็นข้าวที่มาจากชาวนาจากทางนครสวรรค์ที่เขาปลูกขึ้นมาเป็นข้าวหอมมะลิคัดพิเศษมาก็เลยบอกพี่อันเดียว่าเอ๊ะเราลองอุดหนุนเขาดีไหมแล้วก็ลองเอามาผสมกั่บข้าวที่เราใช้อยู่ปกติว่าว่าเป็นยังไงก็ถือว่าจะได้ช่วยเหลือชาวนาไปด้วย
ใช เดี๋ยวเดี๋ยวหุงข้าวตัวนี้ก่อนเลยน้องเหน่งคะขอหม้อพี่เดียหน่อย
ได้ อ่า
นะฮะอันนี้ตรงข้าวส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ใช้ตัวข้าวหอมมะลิเอาคืออะไรก็ได้ตัวนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ไม่ได้ขายเขานะเพียงแต่ว่าชอบชอบวิธีการนำเสนอของเขาอะแล้วยืนหน้าตาซื่อๆเนาะ
ตอนนี้ไป ใช
ยืนหน้าตาซื่อเนี่ยค่ะเดียวผสมสองตัวระหว่างข้าวแล้วเม็ดเล็กๆน่ารักน่ากินด้วยแล้วก็เชื่อว่าไม่มีสารเคมีอะไรหรอก
่
เพราะว่าคนชาวสวนชาวไร่มาขายเองเราก็เราเห็นหน้าแล้วเราเชื่อเลยนะนะคะ นี่ไม่แน่ใจว่าเราซื้อไข่ไก่มาป่ะเนี่ย
มีนะเห็นคุ้นๆอยู่เห็นคุ้นๆอยู่
ไปหยิบในตู้เย็นมาเลยแต่พี่มีสำรองไปหยิบมารอเลยพี่ได้อยากได้สักสองสามฟองมามารอก่อนอันนี้หั่นให้เป็นตัวอย่างคุณผู้ชมดูตัวเห็ด
เออได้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 
ออรินจิถ้าจะให้ได้คำแล้วก็รสชาติที่มี texture ที่อร่อยมักจะหั่นออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้ค่ะนะคะส่วนใหญ่แชมปิญองก็จะนิยมหั่นแบบนี้ นิดนึง เดี๋ยวเตรียมให้ดูเป็น นั่นโซนๆไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ ดีไหมเราจะได้เข้าใจพร้อมๆกันเนาะพี่เดี๋ยวจะคั่วอันนี้จะคั่วตัว พีแคนนัทเนี่ยค่ะ เอาเตาอ่อนๆนะคะคุณผู้ชม เตาอ่อนๆ เอ่อน้ำมันพอได้แล้วคุณผู้ชมอย่าให้อย่าให้เขาเขานั่นเกินไปเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไอ้นี่มันจะอมน้ำมันอันเดี๋ยวใส่ลงไปเลย นะคะ ได้แล้วพักตัวไอ้ กะเพรากรอบตัวนี้ไว้อะค่ะ
ทอดออกมาแล้วสวยเนาะ
สวย เดี๋ยวเดี๋ยวจะ มาที่ ลูกชิ้นละตัวนี้ เราก็อุ่นเตาไว้เรียบร้อยละ เดี๋ยวหั่นเป็นเต๋าค่ะเพราะจะได้เอ่อความต้องบอกงั้นใส่เป็นลูกเล็กไป
อืม
แต่มันเวลาเคี้ยวแล้วมันจะค่อนข้างเด้งนิดหนึ่งเดี๋ยวหั่นเป็นตัวใหญ่ใช้ตัวใหญ่แล้วใช้เต๋าดีกว่านี่นะคะได้ละขออ่านสูตรนิดนึงน้องนิดนึงค่ะเดี๋ยวลืม
อืม อ่าได้
อุตส่าห์นั่งประดิษฐ์เพื่อคุณผู้ชมด้วยความที่อยากกินอะไรแบบนี้โอเคนะคะเขาบอกว่าพริกขี้หนูกระเทียมเรียบร้อยแล้วพริกไทยดำเอาเตรียมเลยเอาเกลือเตรียมเลยนะคะถือไว้ก่อน นะคะ
มีวางไข่ดาวโปะ
นิดนิดนึงนิดนึงนิดนึง
เขียนละเอียดขนาดวางไข่ดาวโปะ
นิดนึงมีวางไข่ดาวโป่งโปะด้วย เนยจืดนิดนึงคุณผู้ชมระวังไอเดียลดเตาลงแล้วนะคะ
ดีดีค่ะพี่ใช้เนยจืดจะได้ไม่เค็มมาก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไอเดียก็ยังใช้น้ำมันมะกอกอีกนิดนิดหนึ่งผสมกันนะคะ แยกไว้เป็นก้อนๆเพื่อที่เขาจะได้ไม่ จะพูดว่าอะไรพูดว่าออรินจิพักไว้ข้างหนึ่งแล้วก็เนื้อสัตว์พักไว้ข้างหนึ่งนะคะ คุณได้ใส่อันนี้จะใส่ข้าวลงไปเลยคุณผู้ชมค่ะ โอเค อันนี้ใช้พีแคนนัทที่ คั่วไว้แล้วสักครู่นี้ค่ะเตรียมไว้ นะคะ พริกไทยดำ นะคะ เกลือ อันนี้ใส่ตัวที่สุกไวลงไปค่ะแล้วก็ใช้เอ่อ ส่วนผสมท้ายคือน้ำตาลใส่ แดงนะคะ น้องๆขอจานนิดหนึ่งสิ ได้แล้ว น้องเหน่งขาช่วยพูดชื่ออีกนิดได้ไหมคะ
อืม เอาชื่อชื่อเล่นหรือชื่อเต็ม
ชื่อเต็มสิเพราะชื่อเล่นจะเรียกเองนะคะ
ลูกลูกชิ้นปลาหางเหลืองนะคะผัดพริกขี้หนูสวนกับกะเพรากรอบแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับข้าวสามสีกับถั่วพีแคน ค่ะแล้วพี่พี่อันเดียจะเรียกชื่อเล่นว่าอะไรนะคะ
ชิน
อ่าจบค่ะแล้วแต่ตามสะดวกจะเรียกชื่อเล่นชื่อจริง
ก็เล่นไหมล่ะโอเคคุณผู้ชม เขาบอกว่าเวลาเสิร์ฟอาหารที่จะให้สวยงามเนี่ยเขาบอกว่าในสัดส่วนของจานหนึ่งใบเนี่ยค่ะ ให้เสิร์ฟเศษหนึ่งส่วนสี่ของจานก็คือให้เสิร์ฟนิดหนึ่ง แต่มันเชื่อไม่ได้มันกินไม่อิ่มอ่ะอันนี้ก็ <laughs> อีกละ
พี่ถึงนี่ได้ได้แบบว่า
ไม่รู้ว่าอยู่คนเดียวตลอดเลยทำไมรู้ไหมคุณผู้ชม กินไม่อิ่มอ่ะทฤษฎีชอบทำอะไรให้เราให้เราให้เราไม่อยากเชื่อ เอาไว้ข้างๆ <laughs> เอาใส่ส่วนข้างๆนี่ค่ะ แล้วก็มีส่วนที่เป็น
อ่าโรย
ชาย ตรงนี้
สวยเนอะกะเพรา
ประเด็นก็คือเดี๋ยวขอทวนนิดนึงนะคะคุณผู้ชม
อ่ะ ลายมือใครดูเองเลย
โอเคคุณวรทัยบอกว่าเคยเห็นเมนูลูกชิ้นปลาแล้วก็อยากให้ทำจึงส่งสูตรเนี้ยมาให้ค่ะเดี๋ยวก็ลอกออกมาจากในเอ่อเอ่อแฟนเพจของเราคือเธอบอกมาก็ด้วยความเข้าใจของแอนเดียมันจึงออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะน้องเหน่งนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณอรทัยขาเป็นเมนูที่ทางทางบ้านเขียนเอาไว้ในเอ่อเพจของรายการค่ะคุณผู้ชมคะ
อืม ดูงามค่ะสวย
ชิมสิฉันไม่กล้าชิม
ใครชิม
ตัว
เอาแน่นอนเหน่งยืนรอเนี่ยคือเหน่งรอพี่ทำตลอดเพราะเหน่งรอชิม
เพราะทำมั่วมาก
มีมีสิทธิ์บอกไม่อร่อยไหม
ไม่ฉันมีความรู้สึกว่าฉันทำมั่วมาก
ขอชิมกันนะ
เออ ตั้งแต่ตามใจคุณคุณผู้ชมและแอนเดียอยากตามใจทุกคนมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วรายการนี้อ๋อ
ขอชิมเฉพาะข้าวก่อน
มีคนเขียนอะไรเข้ามาแบบนั้นมีความสุขมากๆค่ะเมนูอาจจะไม่วิลิศมาหราแต่นี่แอนเดียถ่ายทอดออกมาจากที่คุณผู้ชมทางบ้านเขียนมานะคะทุกคนโอเคป่ะไม่รู้
อืมตาม
ทำจริงเหรอ เอาหน่อยก็ นี่คุณอรทัยอย่าโกรธนะ ถ้าทำผิดนะ เอาอีกตัวที่ส่วนที่เป็นลูกชิ้น
เหน่งว่าพี่ทำอร่อย
ทำน้องจริงใช่ไหม
แต่อาจจะน้อยกว่าคุณอรไทยทำนิดนึง
เดี๋ยว วันหลังจะเชิญมาที่ละ อืม
เป็นไง
คือ มันได้รสเพราะอะไรรู้ไหม มันเป็นมันเป็น ส่วนผสมที่มันเพลนมากอ่ะ เจ้าลูกชิ้นมันก็อร่อยมาอยู่แล้วเพราะมันปรุงรสจริงไหม เห็ดเนี่ยนะผัดน้ำมันธรรมดามันก็อร่อย
อืม
จริงไหม ไข่ดาวเนี่ยกินกับข้าวใส่น้ำปลามันก็อร่อย แล้วข้าวมันก็นุ่มอยู่แล้ว และกรอบๆอร่อยพวกเนี้ย มันก็อร่อยอยู่แล้วปรากฏเนี่ยนะเครื่องปรุงทั้งหมดมันอร่อยมันเลยอร่อย คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมอาจจะต้องพอเห็นมุมนี้ปั๊บเอาอีกแล้วเย็นนี้ออกมาจัดโต๊ะอีกแล้วนี่คือห้องเรียนคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะสาระก็เรียบร้อยแล้วในบางส่วนนะคะอิ่มท้องแล้วสิใช่ไหมอิ่มท้องแล้วเพราะเมื่อกี้เราทานข้าวพร้อมกันนะคะแล้วก็ อาจจะมีคำถามจัดโต๊ะทำไมจัดอีกแล้วเหรอคุณผู้ชมคะในยี่สิบสี่ชั่วโมงของเราเนี่ยถ้ายิ่งเป็นวันหยุดคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าเราเอาตัวไปอยู่ที่ตรงไหนโต๊ะค่ะไม่โต๊ะก็เก้าอี้ลอยจากเตียงนอนก็ไม่เป็นไรเรื่องนั้นจบไปแล้วกันเอาเป็นว่าสาระสำหรับวันนี้นะคะ แอนเดียอยากให้คุณผู้ชมมองเห็นค่าของของที่เราใช้อะค่ะพวกเรื่องขวดแก้วแอนเดียเลือกใช้ขวดแก้วตัวนี้ค่ะมาเป็นประเด็นที่จะพูดกันจัดโต๊ะในวันนี้นะคะ ขวดเปล่าหรือขวดน้ำทั่วๆไปที่มีรูปทรงแปลกๆในยุคแบบนี้ค่ะใน สถานการณ์แบบนี้เนี่ยแข่งขันกันเรื่องงานดีไซน์เพราะฉะนั้น หลายยี่ห้อหลายแบรนด์หลายสินค้าเนี่ยก็มักจะออกแบบรูปทรงของขวดที่สวยงามเนี่ยออกมาเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนะคะ ไม่ต้องเบื่อค่ะจัดโต๊ะอยู่นั่นเยคนนี้เจอหน้าทำได้อย่างเดียวจัดโต๊ะ ก็เราเป็นเจ้าแม่ปาร์ตี้นี่เราก็ต้องเราก็ต้องจัดจังเลยและสิ่งเดียวเนี่ยที่เจ้าแม่ปาร์ตี้ควรจะเป็นเนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้เลยนะพวกที่ลุกขึ้นมาบอกว่าฉันเป็นเจ้าแม่ปาร์ตี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมาสกรีนกันหน่อยละคุณเป็นเจ้าแม่ปาร์ตี้ประเภทไหน เดี๋ยวเราจะต้องมาคุยกันเรื่องนี้นิดหนึ่งเดี๋ยวให้เดี๋ยวจัดโต๊ะตัวนี้พลางๆก่อนเดี๋ยวลืมเดี๋ยวใช้ตัวผ้าลูกไม้เก่าที่บอกว่าเลอะเทอะเหลือเกินแล้วก็ พึ่ง นวัตกรรมโบราณ <laughs> ย้อม ทำเป็นท็อปปิ้งด้านบนเลยค่ะเบรกความดอกดวงที่มีสีสันลกลูกตา จนเกินเหตุที่จะทำให้ วัสดุที่อยู่ข้างบนดูหมองไปด้วยสีดำหรือคุณผู้ชมใช้สีใดสีหนึ่งของของผ้าปูโต๊ะในนี้ค่ะอาจจะใช้สีที่เข้มที่สุดนะคะเป็นตัว top ปูด้านบนตัวทับด้านบนปูทำไมล่ะก็มันก็สวยอยู่แล้วก็ถ้าคิดว่าสวยอยู่แล้วก็ใช้อันนั้นเลยค่ะแต่สำหรับเดียเดียว่ามันต้องมีมิติมากกว่านั้นนะคะในส่วนที่ภาชนะที่จะเป็นตัวแจกันของโต๊ะตัวนี้ค่ะเดีย ทำความสะอาดอยู่นะคะอันนี้ก็เลือกใช้พวกใบไม้คุณผู้ชมคะเนี่ยเดี๋ยวหาใบไม้ที่ใกล้มือมากๆเลยโดยเฉพาะตัวบิโกนีตัวนี้เคยสอนไปสอนปลูกไปแล้วด้วยแล้ววันนี้เขางอกงามจนเดี๋ยวจะต้องมาทำสอนต่อวันนี้ค่ะนะคะแล้วก็เครื่องมือนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองที่เดี๋ยวเราจะต้องจัดการกับเขาเดี๋ยวนี้จะเอาน้ำทั้งหมดเนี่ยค่ะกรอกใส่ขวดแล้วเราก็มาเรียนรู้วิธีการจัดวางบนโต๊ะนี้ดูเหมือนง่ายซึ่งมันก็ง่ายจริงๆและเดี๋ยวเชื่อว่าคุณผู้ชมก็ทำได้ค่ะแล้วก็มันจะทำให้โต๊ะที่เราใช้งานอยู่ประจำเนี่ยมันไม่น่าเบื่อเดี๋ยวกำลังจะพูดว่า ผู้ที่บอกว่าตัวเองเป็นเจ้าแม่ปาร์ตี้กรุณาฟังทางนี้เลยนะคะอันนี้ขอบอกเลยขอท้าเลยว่าการที่คุณเป็นเจ้าแม่ปาร์ตี้เนี่ยเป็นเจ้าแม่ปาร์ตี้ประเภทไหนคะ คุณจัดบ้านเป็นไหม คุณทำกับข้าวเป็นหรือเปล่า คุณ entertain ได้ไหม คุณมีอารมณ์ที่จะ จัดความให้มันให้สิ่งรอบตัวที่มันเกิดสวยงามได้บ่อยๆสมกับที่คุณจะเป็นเจ้าแม่ปาร์ตี้อันเดียวว่าถ้าคุณขาดตรงนั้นไปนะคะ ดูรายการ Miss Andrea's Diary เนี่ยค่ะและจะเริ่มต้นเรียนรู้ความเป็นเจ้าแม่ปาร์ตี้เลยค่ะ ทำความสะอาดขวดเรียบร้อยหมดแล้วค่ะนะคะทีนี้อยู่ที่การจัดวางแล้ว เนี่ยค่ะอันเดียวก็อันนี้ค่ะอันเดียวก็ตัดไปเรื่อยๆคุณผู้ชมค่ะ ใบ อันนี้เลือกใช้ใบที่มันเป็น pattern เดียวกันหมดเลยนะคุณผู้ชม จริงๆอยากให้คุณผู้ชมลองใช้เป็นใบที่มีรูปทรงอื่นบ้างอะไรบ้างนะคุณผู้ชม ใบมิ้นท์หรือใบสะระแหน่ทำไมเดนใช้ตัวนี้รู้ไหมคะเครือของเขาเนี่ยค่ะ เครือของเขาเนี่ยค่ะจะเป็นตัว โยงให้ ขวดแต่ละขวดเนี่ยค่ะดูมีเรื่องราวที่ต่อที่ต่อเนื่องที่เป็นเรื่องเดียวกัน อันนี้ถึงบอกไงว่าให้ปลูกไปเถอะต้นหมากรากไม้ในบ้านเนี่ย บางทีเวลาเรามีปาร์ตี้เนี่ยเจ้าแม่ปาร์ตี้ทุกคนเนี่ย ควรจะทำท่อนนี้เป็นนะ คุณควรจะทำท่อนนี้เป็นนะอย่างมากเลยเพราะอะไรรู้มั้ยเดี๋ยวคนจะบอกว่าเบื่อหรือเปล่ายังมีหลายคนที่ชอบแอนเดียเชื่อว่าก็เราก็หลากหลายกันนะคะหลากหลายไอเดียหลากหลายความคิดคุณผู้ชมเอาไปปรับใช้นะคะเพราะว่าแต่ละอาทิตย์เนี่ยถึงเราจะนำเสนอเรื่องราวของการจัดโต๊ะในรูปแบบนู้นนี้นั้นก็ตามเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้บอกว่าให้คุณผู้ชมเอาไปทำตามเป๊ะๆแอนเดียจะบอกเสมอว่าให้คุณผู้ชมเอาไปดัดแปลงใช้นะคะในรูปทรงของสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมอาจจะจัดวางให้เป็นรูปทรงอื่นอาจจะทำเป็นกลมสามเหลี่ยมหรืออะไรก็ได้แต่สำหรับวันนี้เดี๋ยวต้องการจะให้คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ดูถึง ความงดงามของสิ่งที่บางทีเรามองข้ามอะค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วมันก็เหมาะกับประโยคนี้มากค่ะ อีกคนหนึ่งค่ะอย่าว่าเลยวันนี้เป็นวันตอบจดหมายจริงๆเลยคุณผู้ชมค่ะใน Facebook Fanpage ของ Miss Andrea Diary นะคะคุณเจริญซีรีค่ะน่ารักมากเขียนประโยคนี้ขึ้นมาค่ะถูกใจแล้วก็เหมาะกับรายการเรามากนะคะคุณผู้ชมฟังดีๆค่ะ คุณเจริญซีรีบอกว่า คนเราเมื่อบางครั้งต้องนอกกรอบจึงพบความงดงามแล้วละเมียดละไมโอ้โซสวีทมากๆเลยคุณผู้ชมค่ะไอเดียชอบชอบนะคะ คุณผู้ชมค่ะเราพบกันครั้งต่อไปค่ะและในก็จะมีเรื่องราวดีๆที่มีสาระเล็กๆของรายการนะคะในครั้งต่อๆไปก็คอยติดตามรายการ Miss Andrea Diary ซึ่งเราก็จะเจอกันนะคะทุก เจ็ดโมงเช้าวันอาทิตย์ทาง Amarin Channel นะคะ กดหมายเลขสามสิบสี่เราก็จะเจอกันคุณผู้ชมค่ะ รักคุณผู้ชมเหลือเกินพบกันคราวหน้าค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าขวดแก้วเก่าๆจะสามารถนำมาจัดโต๊ะได้สวยงามและเพิ่มความเก๋ได้มากขนาดนี้ ความรู้และไอเดียสดใหม่ที่มิสแอนเดรียนำมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชม ทั้งเรื่องของการออกแบบตกแต่ง ข้อมูลสุขภาพ การปลูกผัก ทำสวน สังคม แม้แต่เรื่องใกล้ตัว พร้อมนำเสนอคุณผู้ชมเสมอทุกๆ เจ็ดโมงเช้าวันอาทิตย์ทางอมรินทร์ทีวีช่อง สามสิบสี่ เอช ดี ค่ะ
มีคุณผู้ชมเขียนจดหมายมาเยอะเหมือนกันนะบอกให้ทำไอ้งานประเภทอย่างเงี้ย สอนปลูกนั่นปลูกนี่เยอะๆก็ค่อยๆทำไปคุณผู้ชมค่ะเขียนมาอยากให้ทำอะไรอันเดียวว่าคุณผู้ชมเขียนมาแนะนำก็ไม่เลวนะไม่เอาคุณขาเราเบื่อเรียกคุณแขนดีกว่าเปลี่ยนใหม่ ท่านผู้ชมขาก็ไม่เอาแล้วคุณผู้ชมแขนละกัน <laughs> คุณผู้ชมแขนเอาอีกแล้วไปเจอน้องกงนกเนี่ยคุณผู้ชมว่าเขาสภาพเขายังโอเคอยู่เนาะ
Amarin Tiwi.